ตอนนั้นที่ฟังเรื่องกระชายนะคะทางพี่เองก็ได้ให้แม่บ้านค่ะก็คั้นกระชายน้ำกระชายนะคะแล้วก็
ครับ
ใส่น้ำผึ้งหน่อยใส่น้ำมะนาวหน่อยอะไรตามที่เขาบอกกันนะเขาก็มองว่ามันเป็นสมุนไพรอะยังไงทานเข้าไปมันก็คงอันตรายเนี่ย
เข้าใจครับ
ก่อนที่ เราทั้งหลายจะไปขนกระชายกันมาจนหมดตลาดเนี่ยค่ะ ถ้ามองจริงๆในหนึ่งแคปซูลเข้ากับใช้กระชายประมาณเท่าไหร่มันถึงออกมาได้แค่หนึ่งแคปซูลนะคะ
หนึ่งแคปซูลเนี่ยนะครับมันมาจากการสกัดเกือบ2 ขีดนะครับ แล้วเวลาที่เรากำลังจะวางแผนในการให้ dosing เนี่ยก็คืออาจจะกิน2หรือ3เม็ดต่อครั้งนะครับ นะฮะต่อ1โดสนะครับความหมายคือต่อครั้งหนึ่งเนี่ยคือต้องกิน 3 ใช่แล้วฉะนั้นคือ
โอ้โห
มันแตกต่างกันมากแล้วก็อันที่2คือวิธีการสกัดเนี่ยเราสกัดด้วยเรียกว่าเอทานอล base ละกันเนาะซึ่งอย่างที่คุณชลอดใช้เนี่ยเป็นเรื่องสกัดด้วยน้ำซึ่งการสกัดด้วยน้ำกับไอสกัดด้วยเอทานอลเนี่ยครับมันจะแตกต่างกันโดยที่ว่าสกัดด้วยเอทานอลเนี่ยมันจะดึงเอาสารสำคัญออกมาได้เยอะกว่าเยอะมากนะครับทีนี้ถ้าจะเปรียบเทียบคือในท้องตลาดปัจจุบันเนี่ยเรามีการวิเคราะห์เชิงปริมาณแล้วกันนะครับก็มันแตกต่างกัน 200-500 เท่าเลยต่อ1แคปซูลเนี่ยครับ อย่างนั้นเลยครับก็คือตอนนี้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกระบวนการสกัดของเราเนี่ยมันจะต้องถูกเรียกว่า รับรองกับอย.ก่อนนะครับถึงจะขึ้นมาเป็นกระบวนการได้ฉะนั้นคือเรากินโดสหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือโดสหนึ่งก็จะอาจจะมี3แคปซูลหรือ2แคปซูลนะมันเทียบเท่ากับประมาณ6ขีดเลยนะครับคุณจาหลอด
แล้วก็วันหนึ่งอาจจะ2 หรือ 3 โดสก็วันละประมาณเป็นโล
นั่นน่ะสิครับถูก
เป็นโลขนาด สกัดยังได้น้อยกว่าหนึ่งแคปซูลแต่ไม่เป็นไรก็คืออาจารย์ก็บอกว่าถ้าใครสบายใจคือตอนนี้มันไม่ใช่เป็นตัวรักษาโรคอย่างเดียวแต่มันรักษาโรควิตกจริต
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อ
ดีครับจริงๆดีหมดใช่ใช่ครับดีหมดนะคุณชลอด
จะทานก็ทานไปมันก็เป็นสมุนไพรถูกไหมคะได้ความรู้มากมายเลยค่ะก็ต้องฝากอาจารย์ว่าถ้าอาจารย์มีความคืบหน้าในแต่ละ step ยังไงก็รบกวนแจ้งเราจะได้อัปเดตให้กับทางท่านผู้ชมได้ทราบนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ